ใหญ่ๆเลย2ลูก2ลูกก็อิ่มแล้วโอ้อันนี้ลูกยักษ์ใหญ่มากมีหลายลูกผสมกันเท่าฝ่ามือได้ตอนนี้เรามาถึงสวนสตรอเบอรี่แห่งนี้คือชื่อว่า Uluu Noen สวนแห่งนี้จะเป็นพันธุ์อามาอุโอะทั้งหมดเลยแล้วก็นี่ยังเป็นปลูกแบบปลูกกับดินไม่ค่อยมีสวนที่แบบปลูกแบบนี้และแบบที่ให้เก็บแล้วก็เวลาเขามาให้มีเวลา 40 นาทีเราสามารถไล่เก็บได้ทั้งหมดเลยค่ะเราเจอลูกใหญ่มากแล้วโอ้ใหญ่มากนี่ลูกใหญ่มากคือมันรวมกันหลายลูกแล้วมันรวมเป็นลูกเดียวลูกยักษ์จะหวานขนาดไหนฉ่ำหวานเนี่ยแหละตามพันธุ์มันเลยเป็นหนึ่งในพันธุ์ที่อร่อยที่สุดแล้วอามาอุโอะพี่เบิร์ตเก็บมาเต็มเลยฮะ <laughs> เยอะมากพันธุ์อะไรนะพี่เบิร์ต
พันธุ์อามาโอมันใช่
อามาโอ
มันจะมาจากคำสี่พยางค์อะมะโออุอะคืออะไค
โอ้โอ้โอ้ อาไก้
แดง
แดง
มะ มาลุยที่แปลว่ากลม
อ๋อกลม
โอคีที่แปลว่าใหญ่ แล้วก็อุอุไมที่แปลว่าอร่อย
ก็คือ
อะมะโออุ
แดงกลมใหญ่
กลมใหญ่อร่อย
อร่อยชื่อมาจากนี้นี่เองคืออันนี้เป็นแพ็กเกจที่เขาส่งขายทั่วญี่ปุ่นส่งเขาบอกว่าส่งไปถึงไทยด้วยนะมีที่ดองกิไทยกับวันแบงคอกมีขายด้วยนี่เห็นเลยแบรนด์เขา Uluu Noen